เอาละครับ รอโหลดแป๊บนึง เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในไร่ข้าวโพด อุ้ยเจอตัววินวอล์กด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห กระตุกด้วยครับท่านผู้ชม อยู่ยากแล้วตอนนี้ โอ้โห แล้วก็ไปที่ โอเค โอเค ซ่อม โอ้โห โอ้โห ดูมันกระตุก ดูมัน <laughs> โดดข้ามอะไรของมันวะ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม นะ ซ่อมก็ยังซ่อมไม่ได้เลย โอ้โห เจอวินวอล์กนะครับ รอบนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ใช่นกใช่ไหม ปลอบใจตัวเองว่าเป็นนกครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 37,900 คนด้วยนะครับ ตอนนี้ฆาตกรมันทิ้งหน่องแล้ว เอากูด้วย ไม่เอาผมครับ ปล่อยมันงงอยู่นั่น นี่ ไปดิ อะไรวะ โอ้โหครับท่านผู้ชม โอ้ อะไรเนี่ย เอาดูมัน เอา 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 โอ้โหครับท่านผู้ชม เงิบ เงิบแดก อยู่ดีๆก็ไปป่าข้าวโพดแล้วก็อะไรวะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมโคตรแหลกเลย ไม่น่ามาอยู่เล่นห้องนี้เลยเนี่ย โอ้โห เจอคนแรงเยอะก็นึกว่าจะดี ร้ายกว่าเดิมอีก โอ้โห ตายเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าเพื่อนจะมาช่วยไหม ดูครับ ดูครับ ดูไว้ ฆาตกรตอนนี้วิ่งหนีหายไปแล้วครับ เพื่อนมา มา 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 โอเค โอเค นายช่วยเราได้ ได้แต้ม โอเค เอา ทำไมมันไปจับอีกทีนึงวะ มานี่ มานี่ เร็ว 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 มาฮิวหน่อยดี มาฮิวหน่อยดี โอ้โห มันกระตุกก็กระตุกนะเนี่ย ไม่มาฮิวด้วย โดนมองด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ผมว่าไปหากล่องหาของดีกว่า โอ้โห ตอนนี้ก็โดนฟันหนึ่งทีพร้อมกับความแหลกที่สะสม เอา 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 จังไรชิบหาย แล้วก็มาเจอโคตรเยอะ แล้วก็มาออกันตรงนี้ <laughs> แมวอะไรล่ะเนี่ย โอ้ย หลับไปเลยครับท่านผู้ชม หลับ หลับ เดี๋ยวก่อน เพื่อนเราอุตส่าห์มาช่วยเรา แต่ตอน โอ้โห โอ้โห เล่นไม่ได้ นั่น นั่น โอ้โห ครับท่านผู้ชมเล่นไม่ได้เลย โอ้ ไม่น่ามาอยู่ห้องแบบนี้เลย โอ้โห ดู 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 จะไปไหนก็ไปไม่ได้เนี่ย นั่น นั่น ชน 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 เอาพุ่งไปเรื่อยๆครับ พุ่ง เอาพุ่ง พุ่ง พุ่ง เอาพุ่งยาวๆ เครื่องนี้ เดี๋ยว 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 มันวาร์ปอะไรนักหนาเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันวาร์ปอะ ปิงมัน ปิงเยอะขนาดเลยครับท่านผู้ชม อ้าว ชิบหาย โอ้โห ขอโทษเพื่อน จะกดใส่สีขาว โอเค โอเคมา ฮิว ฮิวหน่อย heal me please heal me please โดนตบแล้วครับหนึ่งคน อันนั้นโดนลากไปฆ่าเหรอ ทำไมมันคานครับ อันนั้นมันคานอยู่ โอเคครับ โอเค โอเค เดี๋ยวไปต้องไปฮิว ฮิวเพื่อน นี่ส่งสัญญาณครับ มา มึงคานมา คานมา คานมาตรงนี้เร็วๆ คานมา โอ้ย มันกระแตก เอ้ย กระแตก <laughs> มันกระตุกเหลือเกินครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องค่อยๆย่อง มา มา คานมา อ้าว โดนอุ้มหามไปซะงั้น เห็นด้วย เห็นไหม เห็นด้วย เห็นหรือไม่ มันขึ้นไปบนรถข้าวโพดครับ มานี่ดี อะไรของมึงละนั่น อ้าว แล้วก็ไปโดนฟันอะไรกันหลายๆครั้ง มันแหลกเกินอะ เอาละครับ เดี๋ยวมาช่วยไอ้ตรงนี้ดีกว่า มาช่วยตรงนี้ดีกว่า โอ้โห โคตรแหลก ใครมันจะไปเล่นได้วะเนี่ย โอ้โอ้ ดู ดู เอา เอา ขึ้นมาไอ้คนเดียวทำไม โอ้ย อื้อหือ นั่น โอ้โหครับ โอ้ วาร์ป มีวาร์ปด้วย โดนห้อยสองคนครับ โอเค โอเค ฮิวยาวๆ ผมว่ามันน่าชิบหาย มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว อย่างน้อยก็ไปช่วยเพื่อน มันไม่มีกับดัก ผมไปช่วยเพื่อนก่อนครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันอยู่นี่หรือเปล่า โอ้ มันจะวาร์ปอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย ตายเลยเพื่อน โอ้ย กู โคตรเวรกรรม เอาละครับท่านผู้ชม โคตรงง เอ้า ไอ้กำเอ้ย โอ้ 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 ตาย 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 ผมว่าตายหมดเถอะ รอบนี้ เล่นไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม มันยังจะมีการ ไม่ต้องมาเอาหรอก อ่ะ กูให้มึงฆ่าเลยอ่ะ มันเล่นไม่ได้อ่ะครับท่านผู้ชม รอบนี้นี่แรงรถฟรีๆอีกละ เดี๋ยวอย่างน้อยก็ถ้ามันไม่เห็นเรา เราก็ เพื่อนมันเนียนครับ มันคานมันซ่อน มันซ่อนใช่ไหมเนี่ย ไอ้กำ ไอ้จังไร มึงไม่ได้แดกกูหรอก พลังความแหลกของกูมันมีเยอะ นั่นเห็นไหม บอกแล้ว ช่วยนี้ช่วยหน่อย ช่วยนี้ช่วยหน่อย พลังความแหลกของกูมันมีเยอะ พลังความแหลกของกูมัน อ้าว อุตส่าห์ลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มอีกรอบนึง โอ้โหครับท่านผู้ชม โอ้โห โคตรพีค พีคมาก <laughs> พลังวาร์ป เรามีพลัง teleport นะเนี่ย เหมือนมีพลัง teleport เดี๋ยว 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 วาร์ปไปวาร์ปมา กูจะกลับไปช่วยเพื่อน กูจะกลับไปช่วยเพื่อน โอเค โอเค กูมี teleport แบบขั้นที่ 10 โอเค วิ่ง ตัวใครตัวมันก่อน อ้าว มึงก็นอนลงไปอีก โอ้ย เวรกรรมจังเลยวะ ทำไมไม่วิ่งอะ ฮะ พลัง teleport ระดับ 10 นะเนี่ย เดี๋ยวดูมันข้ามครับนะ โอ้โห ดูมัน ดูมัน มันประสาทแดกจังเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เอ้าไม่ได้ไปไหนหรอวะเนี่ย อะไรนักหนาแล้วเนี่ย พลัง teleport กูระดับ10ยาพลัง teleport นั่นนั่นดูมันดูมันฮิวทีละเล็กละน้อยละเล็กละน้อย พลัง teleport กูเอา โอ้ ไม่ระดับ10แล้วครับมึงฆ่ากูเหอะนะ มึงจะแหลกขนาดนี้อ้าวฆ่าเลยครับ โอ้โหมันจะทำกับเราแบบนั้นไหมเนี่ย เราต้องแอบซ่อนในข้าวโพดครับผมรู้มันไม่เห็นแน่นอน มันจับเรายกครับ มึงฆ่ากูเหอะ มึงฆ่ากูเหอะห้องเนี้ยโคตรแหลก โอ้โหครับท่านผู้ชม โอเคตายห่านไปเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โห ไอ้นั่นมันแรงหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมฆาตกรอะ โคตรจะแล เดี๋ยวนะแรง11ตายกันหมดเลยครับมันก็สมควรตายครับ มี skill ในการ warp สักขนาดนั้น โอ้โหแรง นี่ bye bye เลย ขอ up เป็นดอกไม้ก็แล้วกัน หาห้องเล่นใหม่ดีกว่าครับท่านผู้ชม ต้องดูห้องดีๆด้วยคราวนี้นึกว่าเจอคนแรงดีจะ ชนะโอ้ กลายเป็นว่าแพ้เลย โอ้โหแรง โอเคครับ เช็คเช็ค ดีไหมดีไหม ไม่ดีครับไป แรงก็เจอแรง20แรงน่ารักกันทั้งนั้นเดี๋ยวครับ งั้นก็ <laughs> หาห้องใหม่โอเค ตึงโอ้โหแรงดูแรงครับ โอ้โหแรงเช็คแป๊บ โอ้โหแลก ปิงบอกเขาด้วยครับปิงโคตรเยอะอ้าวชิบหาย ลืมเปลี่ยนภาษาครับ ปิง ปิงเยอะเขาเอาไปกันหมดแล้วครับไม่อยู่ครับไม่อยู่เหมือนกัน โอ้โหเดี๋ยวกันนะ ทำไมมัน มีแต่ห้องปิงเนี่ย ฆาตกรมันก็ชนะทั้งวันทั้งปีดิ โอ้โหมีวาร์ปแบบนั้นโอ้ย ค้างอีกแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วเกมโอ้นี่ไงนี่ไงโอเค แรงน่ารักปิง ปิงน่ารักไหม ปิง ปิงมันยังกระตุกอยู่นะครับกระตุกนิดนึง โอ้โห low ping high ping high ping บอกว่า ping มันสูงครับ กดไหมกดก็กด นะ ping มันเยอะครับท่านผู้ชมไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวก็ วาร์ปอีก วาร์ปขั้น10อีก อ้าวหาห้องไม่เจอครับ ตึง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  โอเคอันนี้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ มีปิงไหมเนี่ย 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 <laughs> เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ปิงเยอะไหมจะถามว่ายังไงวะ โอ้โห ปิง ปิง มันเยอะไหมเนี่ยทำไมมันกากจังวะ โอเคครับ อันนี้ก็ใช้ได้ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมเนี่ย เวล4เวล8เวล16ส่วนเราเวล37แรงยัง18อยู่เลย โอเคมีคนเอาของโอ้ย อันนี้เป็นของของฆาตกรนะครับ ดึงดึง ดึงดึง รอแป๊บหนึ่ง ลำบากวันนี้จะสบายในวันหน้า ผมว่าเกมนี้มันก็โหลดนานนะ ค่อนข้างนานเลยแหละ ตอนเข้าห้องเนี่ย ถ้าทีมเรามีคนหลุดคนหนึ่งครับโคตรนาน แบบผมไม่กล้ากดออกเกมเลย กลัวแรงมันลด เอาละครับ ตอนนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 38,000 คนด้วยนะครับ อันนี้พูดปลอบใจตัวเองนะเนี่ย <laughs> เป็นอย่างนั้นได้คงดีครับ ดึง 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 แต่ว่ามันโหลดนานนะเนี่ย โคตรนานเลยครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงแล้ว นี่ไงเสียงเลือดนี่ไง กดปุ่ม Escape ครับ โอ้ ทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย วันนี้นี่ไม่ได้เล่นหรอกครับท่านผู้ชม โคตรนาน ดึง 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 นานไปเนาะ นั่งรอแบบนี้นี่ตายห่าน โอ้ย โอ้ย โอเค โคตรนานครับท่านผู้ชม รอแบบนี้นี่รอจนไส้ขาดเลยนะเนี่ย แหลกอีกแล้วหรือเปล่า ผมว่านี่วันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย ผมว่ามีคนหลุดมา มันต้องหลุดดี นานแบบนี้ ดึง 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 โอ้ มันนานเกินครับท่านผู้ชม ผมว่ามันนานเกินนะเนี่ย โอ้ มาแล้วครับ ด่านนี้มีชื่อด่านว่าลมหนาวฟาร์ม โอเคครับ มาด่านป่าข้าวโพดอีกแล้ว ไร่ข้าวโพด โอ้โห ดูความวาร์ปครับท่านผู้ชม ดูความวาร์ปของมัน โอ้โห โอเค อะมิโนเลยทีนี้ โอ้โห ดูวิธีการหาของในกล่องของเขาครับ จะเป็นอะไรที่เบิกบานเหลือ โอ้โห เหลืออยู่2คน แล้วใครมันจะไปเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ย กำ โอ้โอ้ ตึ๊ดๆ นั่น ไม่ซ่อมแล้วครับ หาท่อลงดีกว่า โอ้โห มันแรงรถเฉยๆนะเนี่ย จะเล่นได้ไหมโอ้โหดูดูดูครับ จะกดลงท่อได้ไหมเนี่ยโอ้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 ยโอ้ย โอ้ยวับ หาท่อไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยกูตาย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 อ๋อละไทยเขาบินไปตีเชียงใหม่ โอ้โหครับไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแบบนี้เอา เอาโอ้โห ต้องหาห้องดีๆเล่นโอ้โหดูดูดู เอาเข้าไปครับท่านผู้ชม วาร์ปหนักมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นอย่างนี้นี่ยังจะเรียกว่าเล่นไหมเนี่ย วาร์ปไม่หนักเลยครับวาร์ปโคตรหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หา search โอ้ยโอ้ย รอบนี้โอ้โหหาในกล่องของจริงครับเมื่อกี้ เฮ้ย มีคนสายตาที่แนมมาครับ นั่นไงเห็นละ มันอยู่นี่ไงอยู่ข้างๆเรานี่ไงเมื่อกี้ โอเคครับ หากล่องดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่กล่องดิ หาที่ลง ไอ้ท่อครับ เพราะว่า มันสะทุนมากตอนนี้ เล่นไม่ได้เลยเนี่ยตืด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  ตืด ตืดโอ้โหครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่า จะกลายเป็นผู้ใช้พลังวิเศษไปแล้วนะเนี่ย แล้วเพื่อนเราไอ้ฆาตกรไม่ก็ไม่เอาไปห้อยนะ ไว มาเดินมาเจอสายตาพอดี ก็นี่ไง มันไม่เห็นเราเหรอ เอาวิ่งสวนทางกันอย่างกับเพื่อน ไอ้บ้า เดี๋ยวหาท่อนะครับ โอ้แบบนี้นี่เล่นไม่ได้เลยเนี่ย โอ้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  โอ้โอ้ดมตูดหมูแล้ว โอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูมันวาร์ปดูมันวาร์ป เอาเพื่อนหาย เพื่อนหายตายจากโดนอุ้มแล้วครับ หาท่อหาท่อ หาฝาท่อครับไม่ใช่หาท่อ วิมัน ลุกได้ไงไอ้นั่นอะหรือว่าโดนอุ้ม โอ้โหใครมันจะไปเล่นได้ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เพื่อนโดนอุ้มเหรอโอเคเพื่อนโดนอุ้มครับ ฝาท่ออยู่ไหนจ๊ะ เราหาแกอยู่นะ เจ้าฝาท่อจ๊ะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับอย่างนี้นี่ จะเรียกว่าเล่นไหมเนี่ย จะเรียกว่าเล่นเกมไหมเนี่ย โอ้โหดู โอ้ ตาย โอ้ย โอ้โหโคตรวาร์ป เดี๋ยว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  มันอยู่นี่ไงครับ กูจะช่วยไอ้เวนเอ้ยกูกดช่วยเว้ยนั่น โอ้ โคตรจังไรครับท่านผู้ชมเอาดูมันบิน เอาบัก เอาบัก เอาบักกันไปทั้งคณะ มึงเอาเข้าไป ทำไมเจอแต่ห้องปิงเนี่ย กูเห็นมึงกูทะลุมึงได้นะอ้าว ทำไมมันมีการไม่แบกด้วยครับ ดูมันครับ มันแบกไม่ได้หรือเปล่า แบกได้แล้ว โอเค เป็นการแบกที่ โอ้โอ้ ดูเลือด โอ้ แต่ทำไมเราค่านี้เราขึ้นเยอะจังเลย ไวนะเนี่ย เอาหลุด หลุดเฉยเลย แล้วตัวเราก็ติดมือ โอ้โหครับ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาละครับท่านผู้ชม โอ้โห เห็นหน้าชัดๆก็วันนี้แหละ แล้วเท้าใครวะนั่น เท้าเราเอง <laughs> ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห แล้วก็มายืนมึนเลย กลายเป็นว่าบั๊กไปเลย หรือว่าหลุดแล้ววะเนี่ย โอ้โหครับท่านผู้ชม สภาพตอนนี้คือ เดี๋ยวเช็คแป๊บ แย่มากครับ ผมขอปิดการสตรีมไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ